เมื่อวานนี้พรรคร่วมรัฐบาลนำโดยนายภูมิธรรมเวชยชัย ปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี ส่วนพรรคเพื่อไทยนะคะก็ส่งนายสรวงศ์เทียนทองสสสระแก้ว และเลขาธิการของพรรคนายชูศักดิ์สิรินินสสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้ก็ยังมีตัวแทนจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะนำโดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง หัวหน้าพรรคประชาชาติ และนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เข้าหารือกับแกนนำพรรคประชาชนค่ะ โดยนายภูมิธรรมกล่าวว่าในนามของพรรคร่วมรัฐบาลก็ได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยนั้น เป็นแกนนำในการประสานจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนค่ะ ซึ่งข้อเสนอของพรรคร่วมรัฐบาลมีความเป็นเอกภาพ เนื่องจากเห็นว่าการเมืองในขณะนี้ถือว่าเป็นช่วงวิกฤต เป็นเรื่องที่ควรจะหาทางออกร่วมกัน โดยหัวใจสำคัญของวันนี้ก็คือข้อเสนอของพรรคประชาชนที่พรรคร่วมนั้นรับไว้ทั้งหมด และพร้อมที่จะปฏิบัติให้เป็นไปตามนั้นค่ะ
ก็คือวันนี้เรา ในนามพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นแกนนำในการที่จะประสานติดต่อเพื่อจะพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาล วันนี้ก็มาด้วยกันในพรรคร่วมเราได้ปรึกษาหารือกันหมดแล้วในข้อสรุปที่เรานำเสนอนะครับแล้วก็ตัวแทนที่มาก็มีทั้งตัวแทนพรรคชาติไทยนะครับมีตัวแทนพรรค
ประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์นะครับมีตัวแทนพรรคประชาชาตินะครับแล้วก็มาในนามของทั้งหมดจริงๆก็ พรรครวมไทยสร้างชาติท่านท่านป่วยแต่ท่านพร้อม
รวมไทยสร้างชาติ
ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้ออะไรเขาสามารถจะซูมเข้ามาได้เพราะเขาผ่าตัดที่ที่
ฟันฟันไอ้
ที่ฟัน
เหงือกเหงือก
ที่เหงือกนะครับก็ก็เราก็พร้อมกันมาข้อเสนอเราก็เป็นเอกภาพในการที่เสนอเราเห็นว่าการเมืองช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราควรจะหาทางออกร่วมกันนะครับเอ่อเราคุยกันแล้วเพราะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลจึงได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนเนื่องจากพรรคประชาชนเป็นพรรคที่เสนอว่ามี ข้อเสนอที่ที่ที่ สำคัญของพรรคประชาชนที่อยากจะเสนอหากว่าใครรับข้อเสนอได้เนี่ยเขาก็จะพิจารณาเพื่อจะนำมาตัดสินใจในการที่จะผลักดันให้ใครเป็นรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้พรรคร่วมทั้งหมดได้มานำเสนอได้มีการพูดคุยกันนะครับหัวใจสำคัญวันนี้ก็คือว่าในข้อเสนอของพรรคประชาชน เรารับหมดนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติ ให้เป็นไปตามนั้นนะครับ
ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็เป็นหนึ่งในสี่หัวข้อที่พรรคเพื่อไทยนั้นรับข้อเสนอเอาไว้ค่ะ ส่วนอีกสามข้อที่พูดถึงก็คือในการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น ก็จะมีการตั้งคำถามเรื่องของการคงไว้หรือยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เพื่อหาข้อยุติแล้วก็ลดความขัดแย้งภายในประเทศไปด้วยกันเลยค่ะส่วนอีกข้อก็คือรัฐบาลชุดนี้นั้นจะร่วมมือกับพรรคประชาชน และทุกฝ่ายเร่งดำเนินการในคดีฮั้วเลือกสวแล้วก็คดีที่ดินเขากระโดงค่ะส่วนการยุบสภาก็จะทำภายใน สี่ เดือนนับจากวันแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา แต่หากกระบวนการตามเงื่อนไขนั้นบรรลุผลก่อนกำหนดเวลา รัฐบาลก็จะยุบสภาทันทีค่ะ ก็เป็นข้อเสนอที่พรรคประชาชนนั้นจะต้องนำไปพิจารณาในรายละเอียดนะคะว่าจะดำเนินการได้หรือไม่ ทางด้านนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนก็กล่าวว่าพรรคไม่รับการเจรจาใต้โต๊ะหรือการเจรจาหลังบ้านใดๆทั้งสิ้นค่ะ ถ้าไม่ส่งผู้บริหารของพรรคนั้นเข้ามาพูดคุย เพื่อที่แสดงเจตจำนง และรับข้อเสนอของพรรคประชาชน พร้อมกับตนและก็ผู้บริหารของพรรคประชาชนอย่างเป็นทางการ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยเราเห็นแล้วแม้ว่ามีการเจรจากันบนโต๊ะ แต่ก็ยังมีบางพรรคที่ล้มดีลแล้วก็มีการฉีก เอ็ม โอ ยู ได้ ดังนั้นการตัดสินใจจะเลือกใครเป็นนายกคนต่อไปนั้น ต้องใช้การตัดสินใจจากผู้บริหารของพรรคและที่ประชุมของสส ในวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะ โดยทุกพรรคที่ต้องใช้เสียงของประชาชนในการเลือกแคนดิเดตนายกนั้น ต้องยอมรับข้อเสนอของพรรคประชาชน แล้วก็พูดคุยกับผู้บริหารพรรคอย่างเป็นทางการ ซึ่งเงื่อนไขของพรรคประชาชน สาม ข้อก็คือ หนึ่ง ยุบสภาภายใน สี่ เดือนนับตั้งแต่วันที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา สอง ก็คือการจัดทำประชามติเพื่อนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยสภาร่างรัฐธรรมนูญ สาม พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลเด็ดขาด และไม่มีบุคคลในพรรคหรือตัวแทนไปรับตำแหน่งในครม.ค่ะ
ในเรื่องของการเจรจาต่อรองอะไรต่างๆที่บอกว่ามีดีลลับนะครับว่าพรรคประชาชนได้ไปแลกตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆหรือเปล่าเนี่ยปฏิเสธนะครับอีกหนึ่งครั้งว่าไม่มีทั้งสิ้นนะครับเราไม่รับการเจรจาอะไรที่เป็นใต้โต๊ะหรือว่าการเจรจาหลังบ้านใดๆทั้งสิ้น นะครับไม่ว่าจะมีข่าวออกมาเป็นการให้สัมภาษณ์นะครับการพูดด้วยวาจาปากเปล่า นะครับอย่างไรก็ตามโดยที่ไม่ได้มีการแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนการให้ข่าวหรือการบอกว่าไปแอบเจรจาอะไรกับใครลับหลังโดยที่ไม่ได้เจรจากับผมแล้วก็ผู้บริหารพรรคชุดปัจจุบันโดยตรงในที่ทำการของพรรคผมไม่ไม่รับว่าเป็นข้อเป็นการรับข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆทั้งสิ้น
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะพรรคภูมิใจไทยค่ะนำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคก็เปิดเกมเร็วเลยค่ะหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีคำวินิจฉัยออกมาตัดสินจะตัดสินนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีจากคลิปเสียงก็ได้เดินทางไปที่พรรคประชาชนทันทีแล้วก็ประกาศยอมรับเงื่อนไขของพรรคประชาชนทั้งสามข้อ ทางด้านเพื่อไทยก่อนที่จะส่งนายภูมิธรรมไปดีลกับพรรคประชาชนเมื่อวานนี้นายทักษิณชินวัตรก็ใช้วิธีการเจรจาเปิดดีลต่อสายตรงกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าค่ะเพื่อขอให้พรรคประชาชนนั้นช่วยสนับสนุนเพื่อไทยไปต่อด้วยการโหวตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยก็คือนายชัยเกษมนิติสิริค่ะดังนั้นหลังจากพรรคประชาชนรับทราบข้อเสนอเงื่อนไขของทั้งสองพรรคนี้แล้วต่อจากนี้ก็จะนำเข้าสู่การประชุมพิจารณาของพรรคที่จะมีการประชุมกันในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนอกสภาค่ะของกลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยก็มีการจัดชุมนุมแสดงพลังแล้วก็ส่งสัญญาณไปยังพรรคการเมืองที่กำลังจัดตั้งรัฐบาลใหม่ว่าประชาชนไม่ต้องการให้พรรคเพื่อไทยบริหารประเทศอีกต่อไปค่ะเพราะว่าวิกฤตของประเทศนั้นเกิดจากพรรคเพื่อไทยโดยยังคงยืนยันเงื่อนไขที่เสนอต่อสังคมในหกข้อเช่นพรรคเพื่อไทยไม่ควรเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลรวมไปถึงการยกเลิกตั้งคาสิโนแล้วก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ค่ะ